เพิ่นวงเล็บไว้วิ่งหนึ่ง
วิ่ง0กับ1 เน้นที่เลข 1
หนึ่งวิ่งศูนย์กับหนึ่ง วิ่งศูนย์กับหนึ่งเน้นหนึ่ง
เพิ่นให้วิ่งบนรางมันบ่เจ๊
แมนบนล่าง
แต่ว่าเลข2ตัวแต่ก็สามารถซื้อได้บนล่าง
เออกลับเอาโลด
ไปกลับบนล่าง
โอ้วิ่งนี่บนล่างไปเลยเนาะ
แมนวิ่งบนล่างไปเลยกลับเอาโลด แต่ว่าพูดถึงว่าเลขวิ่งแล้วเขาทุกงวดดีเนาะงวดนี้เขาสามตัวเลยอ่ะ
เข้า งวดนี้มาสามตัวเลย
สามตัวสองตัวก็เขา
ซ้ำบ่นำมาแถบเดียวกันเลย มาบนน้ำกันอาดลาดเลย
เก้า
19ก็เขา
แม่น
งวดมึงหัน118 19 14 งวดนี้เราให้10มัน
แม่น
เอาฮอดเลขวิ่งสามตัวแล้วเขาเลขคู่อีก
เอาเขา ฮอดสองตัว เขาคู่อีก
แตกกระจุยกระจายหังบ่มีคนใด
บ่มีคนใดเลย
เขาเจ้าบ่
บ่
เขาเจ้าไปมักเลขอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ที่มันติดตาม
แมนมันหลายคน
ว่านั่น
มักเลขติดตาม
มันเลข19มันเลขเคืองก็เลยบ่ใครเอา
มันใจเคิงคนบ่เอา
แมน
คำมันบ่เคืองใครอยู่ก็บ่รู้ว่ามันคือเคืองมันคือบ่ดัง
บ่รู้มันเป็นเลขหยังใจเคิง
บัดซุ้มดังๆบ่เคืองเด้
แม่น
เลขดังๆบ่เคือง
สิ เนาะ
เลข19เคืองก็ย้อนมันเคืองเนี่ยเลยบ่เอา
สรุปแนวทางของเจเดือนงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 นะคะคนไทยเลขวิ่งแดนมี0กับ1เน้นที่เลข1นะคะ สามารถวิ่งได้บนล่างจับคู่หาง11 10 12 02 03 04 เน้นที่ 11 กับ 10 นะคะ ไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขวิ่งนี่บ่ค่อยมีนะคะมีงวดที่ผ่านมากอดกันมา3ตัวนะคะ เว้า
หืม
ไม่รู้
ว่าจังไดก็
เราเว้าต่อจ้าสิเว้าแน่ไม่ได้10 นาที
ขาอ่อนนี่อัดหูอยู่บ่ได้ยินนำหมู่ ยินบ่คัก
เว้าว่าจังไดก็
ก็ถามมาซั่นตัวเพราะว่าบ่ได้ตั้งใจนะขาตั้งแต่เอาโชว์ตัวเลขให้เพิ่นฟังนะครับ
น้อยๆไม่ใส่ก่อน
งวดนี้เพิ่นให้มาตั้งแต่ เลขวิ่งกับเลขจับคู่สองตัวก่อน
อ่า
แล้วเลขสามตัวเพิ่นสิมาทีหลัง
แมน
อันเลขกัน เลขจับคู่นี่ทั้งบนทั้งล่างมันบ่ครับนะ
แมนจ้ะ
เลขทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ ของเพิ่นที่เพิ่นให้มานี่11 10 12 02 03 04ไปบนล่างนะครับ ไปกลับบนล่างโลดมันชัวร์ นะครับ ของเจเดือนนี่สิบ่พลาดเรื่องอาจารย์เจเดือนสิบ่พลาดเรื่องเลขวิ่ง เลขวิ่งสิมาตลอด
หาอย่างได้เนาะเลขวิ่งให้3ตัวมาหมดทุกตัวเลยบ่นำซ้ำออก
มาตลอดเดี๋ยวสิเฮ็ดสถิติไว้อยู่
บ่นำซ้ำออก019
สิเปิดไปเบิ่งคลิปเก่าๆไปเบิ่งสถิติเก่าๆว่าเพิ่นเข้ามาจากงวดแล้ว เฮาบ่ได้เฮ็ดสถิติให้
เข้าแทบทุกงวดได้เลยคุณ
เฮาบ่ได้เฮ็ดสถิติให้กับ FC เพิ่นเลยบ่ฮู้ว่าของเพิ่นเข้าซ้ำใดเข้าจังใดเห็นไหม ก็เบิ่งเป็นคลิปเป็นนี่ไป แต่แนวทางของเพิ่นก็เดี๋ยวเรามาตามอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ
เพิ่นว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นจะให้มาสามโตวนะคะ
รอบนี้เพิ่นก็ให้มา
คลิปนี้โค้งแรกให้แต่สองโตวก่อนเพราะว่าเลขเพิ่งออกได้สองมือนะคะออกได้สองสามมือ
ครับ ให้สองตัวก่อน
อาจารย์ให้มาเก้างวดมีแต่เลขสองโตวนะคะโค้งสุดท้ายจะเป็นเลขสามโตว
คัน จังใดจังหนึ่งนะครับพี่น้องก็เอาไปเปรียบเทียบไปก่อนนะครับ อาเทียมนี้ผู้ให้แนวทางคือกัน สำหรับเลขวิ่งนะครับผมอยากให้เอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆเจ้าหลายๆสำนักอยู่เพราะว่าเพิ่นบ่หลุดจักเทื่อ ปัญหาเทื่อมีผู้เข้านำกันเรื่อยๆเขาก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ อันนี้จังซี่ล่ะเพิ่นว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านแต่ละคน เพราะว่าเลขออกแล้ว ถามว่ามีผู้ถูกของเจ้เดือนบ่ ก็ว่าถูกบ่หลายบ่ใครมีผู้ถูก ยังบ่ถูกทั้งๆที่ ที่เจ้เดือนเพิ่นนั่น FC เพิ่นส่งมาให้นี่ เบิ่งจากคลิปพ่อใหญ่เฮง คือสิบ่โชคดีนะ <laughs> แม่นว่า
แม่น
เพิ่นคือสิบ่โชคดี
เพิ่นส่งมาให้เออเพิ่นส่งมาให้
FC เพิ่นส่งมาให้เจ้เดือนนะครับ
จากอันบุรีรัมย์พุ่นเด้น่ะ
เพิ่นคือเพิ่นโชคดีบ่ฮะเนี่ย
เออ
ไป
เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่โชคดี
เนี่ย
เพิ่นก็ซื้อเอาตัวอื่น
เพิ่น
<laughs> ก็เปลี่ยนอย่างก็เปลี่ยนนะ
แต่ว่าเพิ่นว่าเลขเจ๊เดือนเข้าทุกงวดว่าซั่นว่า
เขาทุกงวดอยู่คือ
อันเขาส่งไลน์มาบอกว่าเจ๊เดือนเลขเจ๊เดือนเข้าทุกงวดโอ้โหแน่นอนว่าซั่นว่า
แต่บ่มีคนเอา
เออ
แต่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ซื้อก็แปลกอยู่เดิ
แปลกพี่น้อง พี่น้องงวดนี้เจ๊เดือนก็ให้คือเก่านะคะเพิ่นบ่แพงเลขจ้าเทียมายามใดมีแต่ให้ตลอดนะคะงวดนี้งวดวันที่16พฤษภาคม 2566โตวิ่งโตแลนมี1กับ0เน้นที่เลข1นะคะสามารถวิ่งได้บนล่างจับคู่ให้11
เนี่ยนะ ครับ
10 12 02 03 04เน้นที่11กับ10นะคะ คุณเจเดือนหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝาก
นี่ล่ะเพิ่นว่า ให้ไปคันคนบ่มีดวงบ่มีบุญก็บ่ได้คือเก่า
แม่นมันขึ้นอยู่กับ
บ่เอาคือเก่าขึ้นอยู่กับ
เงินเทวดา
ว่าไปวิ่งรับเขา
ดวงกับบุญ
เนาะ
เจ้าก็บ่ซื้อเด้
อืม
เขาเจ้าบ่มักอ่ะเอาลงไปผูกใส่ขาให้ก็บ่เอา
แม่น อืม
เลขออกมาแล้วโอ้ยผ่านมาจัก
มันบ่มีดวง
บ่ให้บ่ว่าเด้ซ้ำบ่นำเฮาให้ทำท่ามัก
เก็บพ่อ
บัดเฮาย่างไกลไปจักหน่อยซื้อเบิ่งแหม่มันก็เสียเงินผู้เด้
เอามาถามเลข
<laughs> มันเบิดออกใจเนาะ
มาถามเลขน้ำเฮาเนาะมาถามทุกงวดทุกงวดบันทึกแล้วว่า เลขฝันเอา
อืม
อืมมันเป็นคนน่ะ
จะเป็น แบบนั้น
เอาอีหลีตัว
ก็เป็นจังซั่นก็มี
ถึงแล้วว่าเลข
เออ
นะครับ
เจ้าของ
เออเอาเลขมาจากทางไหนทั้งๆที่มาถามเขาทุกงวดน่ะ
เอา พิจารณาเบิ่งนะครับงวดนี้ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้
ถามเฮ็ดหยังค่ะ
เออ
ยเพราะว่าเพิ่นเข้ามาตลอด
คนฟันแม่นนะคะ
เออฝันแม่นมาถามเฮ็ดหยังมาถามเขาแล้วว่าเลขเจ้าของฝันเอา
นะครับ โซกๆมันๆครับ
คนเนาะ